แล้ววันนี้นะครับ อาจารย์ก็มากินข้าวเย็นนะครับ ที่ร้าน KFC นะครับ KFC นะครับ สาขาบิ๊กซีเพชรเกษมกันอีกแล้วนะครับ กับเมนู แซนเดอร์เบอร์เกอร์ไก่ไม่มีกระดูกเป็นเฟรนช์ฟรายนะ เราไม่รอช้ากันเลยดีกว่ามาเริ่มกินเลยกันเลยนะครับ เริ่มจาก ขออนุญาตเป็นเบอร์เกอร์ก่อนนะครับหยิบมาเลย เหนียวนุ่มมากครับ อร่อยมากครับ อืม ไก่นะครับ อืม ตามด้วยเฟรนช์ฟรายนะครับ โอ้ อร่อยมากครับ